นั่นทนายจะก็อาจจะสิ้นลมก่อนนะทนายบอกกูหมดแรงเลยมึงพูดอย่างนี้กูไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้เขาแล้ว
เออ
ขอโทษนะ นักกฎหมายทุกคนที่ออกอินฟูที่เป็นนักกฎหมายออกมาบอกจอนนี่มึงตาย ยังไงมึงก็ตาย
<laughs> ครับ
เสียงข้างๆครูๆมึงอย่าเอาเสียงเขาว่ามันต้องเอาหลักความจริงหลักความจริงนักกฎหมายความจริงเข้ามาอย่าไปมองคนอื่น
อืม เออ
เหมือนกับวันนี้ตำรวจเขาจับที่เราบอกไงตำรวจจับรถคันนี้จับรถคันนี้เขานี้เอาทำไมไอ้นั่นฝั่งนู้นทำไมมึงไม่จับมันไม่ใช่ก็มึงอะผิดซึ่งหน้าอยู่ตรงนี้กูเอามึงก่อน
เออ
ไม่ใช่เขาแกล้งนะครับเขาก็จ้องหลายงานแล้ว ก็ตอนด่านายกทำไมมึงลาออกตำรวจทำไมล่ะมึงก็สู้ดิ แต่นี่ลาออกเลยกลัวอะไรมันผิดตั้งแต่มึงเป็นข้าราชการอยู่แล้วเพราะตอนมึงด่านายกมึงก็อยู่ในชุดข้าราชการมึงเป็นไม่ในชุดข้าราชการมึงรับราชการอยู่มึงยังไม่ออกความผิดมึงเกิดเรียบร้อย
อืม
หมิ่นประมาทในคุกอยู่แล้ว ยังไงก็คุก
ครับ
แล้ววันนี้ลุกล้ำที่นิคมอีก ไม่ได้ขอเขาแล้วคุณไปโทษคนอื่นว่าทำให้ชาวบ้านคนอื่นเขาพลอยเดือดร้อนเพราะไอ้จอนนี่เนี่ยแหละ เป็นไง
นี่
เป็นพลทหารก็ภูมิใจรับใช้ชาติ พอใจในสิ่งที่เรามีแต่ไม่ใช่คุณมาไอ้เนี่ย คุณจะมาตีโพยตีพายไปด่าทางการทหารตรงนู้นด่าคนนึงโอ้ยมึงใหญ่นี่หว่ามึงใหญ่นี่หว่าโอ้โหโคตรใหญ่แล้วไม่กลัวใครเลยประเทศนี้ ด่ากระทั่งนายกด่ากระทั่งทุกคนที่มาขวางมึงใหญ่โตโมโหลาน
ครับ
เฮ้ยนี่มันใช่เหรอครับ นี่มันใช่เหรอหรือจะมีใครถือหางมันใช่เหรอ ธรรมกาเก่งกล้าเอาเขาเรียกว่าวางก้างกันอย่างนี้ไม่ถูกครับอย่างนี้ไม่ได้ นะฮะ นักกฎหมายทุกคนที่ออกอินฟูที่เป็นนักกฎหมายออกมาบอกจอนนี่มึงตาย ยังไงมึงก็ตาย
<laughs> ครับ
เสียงข้างๆครูๆมึงอย่าเอาเสียงเขาว่ามันต้องเอาหลักความจริงหลักความจริงนักกฎหมายความจริงเข้ามาอย่าไปมองคนอื่น
อืม เออ
เหมือนกับวันนี้ตำรวจเขาจับที่เราบอกไงตำรวจจับรถคันนี้จับรถคันนี้เขานี้เอาทำไมไอ้นั่นฝั่งนู้นทำไมมึงไม่จับมันไม่ใช่ก็มึงอะผิดซึ่งหน้าอยู่ตรงนี้กูเอามึงก่อนนั่นทนายจะก็อาจจะสิ้นลมก่อนนะทนายบอกกูหมดแรงเลยมึงพูดอย่างนี้กูไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้เขาแล้ว
เออ เออ
ขอโทษนะ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างอย่างผมต้องคัดลอกออกมา ที่นิคมเป็นยังไงที่พบท5เป็นไงไม่ใช่เรามานั่งพูด
ครับ
เปล่าเปล่าเปล่าแล้วไม่มีข้อมูลผมเตรียมข้อมูลไว้พูดอยู่แล้ว
เออ ครับ
ข้อมูลอันนี้เราบางทีเราจำทุกตัวอักษรไม่ได้ก็ต้องก๊อปมาเพื่ออ่านให้พี่น้องประชาชนเข้าใจถูก
เออ
ยิงไหนที่ทำได้ก็จำได้อันไหนมันยาวเราก็ต้องเอามาก๊อปให้ดูแล้วจะได้พี่น้องประชาชนจะได้รู้
ครับ
การที่อยู่ในที่นิคมสร้างตนเองถ้าเราจะปลูกจะสร้างเราต้องขออนุญาตตรงนี้ได้ไหมครับ
อืม
เขตที่พื้นที่ผมตรงนี้ออกในใบไอ้นี่ให้ผมได้ไหมผมจะทำตรงนี้ในพื้นที่ของผมที่ผมได้อยู่แค่นี้
อืม
เขาจะต้องสอบถามพอสอบถามมาแล้ว
ครับ
โอเคถ้าทางนี้เขามีหนังสือ คุณสร้างได้แล้วเป็นอะไรคุณทำธุรกิจหรือเปล่า
อืม
ถ้าคุณทำธุรกิจไม่ได้ที่อันนี้คุณจะมาเป็นรีสอร์ทไม่ได้แต่ถ้าคุณทำที่พักเพิงอาศัยอันนี้ทำเพื่อส่วนรวมหรือเปล่าถ้าทำเพื่อส่วนรวมได้
ครับ
เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับมันเป็นอย่างนี้แต่นี่คุณทำเรื่องส่วนตัว มีรถตั้งกี่คันมีอะไรไม่รู้อาจจะรวยมาจากไหนไม่รู้ แต่มีค่ายเพลงผมไม่รู้แต่ค่ายเพลงวันนี้คุณขายซีดีได้เหรอ ซีดีก็ขายไม่ได้อะไรไม่ได้คุณเอายอดวิวร้องกี่ปีจะได้เท่าไหร่ ถูกไหม มันจะไม่เหมือนเทปซีดีได้ไงแต่ก่อนขายซีดีล้านตลับ
ครับ
ขายแผ่นได้ล้านตลับขายซีดีได้ล้านแผ่นขายคาสเซ็ตได้ล้านแผ่นสมัยนักร้องดังๆเขาร้อง ผมก็อยู่วงการนี้มาผมรู้พรรคพวกอยู่วงการนี้ลูกผมเองก็อยู่วงการนี้ศิลปิน วันนี้บอกจะหาเดินแบบสักทีกว่าจะได้เงินแสนยากจะตาย เพราะอะไรนอกจากใช้ความคุ้นเคยใช้ความสนิท กว่าจะได้เงินหมื่นเงินแสนเนี่ยเดี๋ยวนี้ดาราศิลปินหรือนายแบบเนี่ยกว่าจะได้นี่ถ้าไม่มีพวกลำบาก
อืม
ถูกไหม เรารู้อยู่
คือการให้สัมภาษณ์หรือการแถลงข่าวเนี่ยผมไปดูแล้วคอนเทนต์ ดูใต้คอมเมนต์นะครับโอ้โหทั้งทนายทั้งนักกฎหมายทั้งคอมเมนต์ออกมาเนี่ยมันไม่ใช่เลยนะพี่ชัดนะฮะ
อืม ใช่
เขาบอกว่าโอ้ยนะฮะ
คนละเรื่องฮะ
ขั้นต้นนี่ต้องดูก่อนว่าตัวเองมีเอกสารอะไรอะไรมาสู้กับเขาอ่ะเขาบอกว่า
อืม
สู้กับหน่วยงานราชการนี่ลำบากผมบอกเลยนะเขาบอกอย่างนี้เลยนะเพราะว่าหน่วยงานราชการเองเนี่ยเขามีหลักฐานอะไรทุกหลายอย่างนะที่เขาจึงจะงัดได้
แล้วเป็นผมเป็นมันนะ ผมจะทำไงรู้ไหม ผมจะเดินเข้าไปขอคำปรึกษาครับครับผมมีอะไรครับครับมันเป็นยังไงฮะไหนอธิบายผมครับพอดีผมรู้เท่าไม่ถึงการจะทำยังไงช่วยผมได้ไหม
อืม
เราต้องเดินไปขอเขาช่วยผมได้ไหมชั่วโมงนี้ผมก็ไม่รู้จริงๆว่าอย่างนี้
ครับ
แต่วันนี้มึงกันด่ากาดเลยโอ้โหมึงใหญ่ใหญ่ใหญ่เอาไม่เป็นไรคนบังมึงมันใหญ่เอาเปิดออกมา เปิดออกมาอย่าเปิดอะไรก็เปิดออกมาเปิดให้หมด
ครับ
นะวันนี้ยังตีกินเมื่อกี้เปิดดูรายการหนึ่งนะ รายการโหนนี่แหละโอ้โหยังนั่งว่านายกอยู่เลย
อืม
ดูมันเนี่ยมันเขาเรียกว่าพวกนี้ไม่สำนึกไง
จับ
ไม่สำนึกไง ก็ดีแล้วมาประจานอย่างนี้ชัดเจนดีแม่งเป็นหลักฐานเอาเลยครับเอาให้ขี้แตกเลย
เออ
อย่างเงี้ย
คือนายกไม่ได้ต้องบอกต้องให้ความเป็นธรรมกับนายกรัฐมนตรีนะครับนายกไม่ได้ไปตอบโต้อะไรนะ
ไม่เคยตอบโต้
เออ คือหน่วยงานราชการเนี่ยเขาจะทำ
แต่เราถามว่า
ก็เรื่องของเขานะ
อืม
ผมเชื่อว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ได้ใส่ใจด้วยผมจะบอกให้
อืม
นะครับแต่การไปลงกับที่แกเนี่ยมันเอาเปรียบแกเกินไปนะ
ถูก ถ้าเป็นพูดบอกว่าถ้าเป็นผู้ชายอย่างผมนะ รับรองแล้วผมไปพูดแล้วด่าเขาอย่างเงี้ยเขาเรียกหน้าตัวเมีย ด่าเขาเสร็จลาออกเนี่ยเขาเรียกหน้าตัวเมีย
อืม
ไอ้เหี้ย ไม่ใช่นักเลงไอ้สัตว์อย่างนี้ไม่ใช่มือปราบ
ครับ
มือปราบเขาต้องมีทั้งศักดิ์แล้วสีแล้วมีทั้งศักดิ์ทั้งศีล มีทั้งวิธีมีการทำมีทั้งจิตวิทยาไม่ได้แหกปากไอ้เหี้ยใหญ่โตโมโหลานกูใหญ่
อืม
มาเจอกูไล่มาเลยกูสู้หมดแล้วด่าแม่งหมดมึงพวกมึงแม่งอย่างงู้นมึงมันอย่างนี้เขาเรียกมึงมาพาโวยรับรองได้มึงยังไงมึงก็ไปไม่รอด ตรวจสอบแม่งให้หมดนะ พวกนี้ ทำยังไงจะ
คือหลักฐานต่างๆหลักฐานต่างๆเนี่ยก็คือถ้าเราคบไปเถียงกับเขาอีกเรื่องหนึ่งนะถ้าเราไม่คบไปเถียงกับเขานี่ต้องบอกว่าเละเลยนะ เนี่ย
คุณไปเอาทนายที่ไหนมา
มันจะตามมาหลายอย่างนะ
เอาทนายที่ไหนมาก็เรียบร้อยทนายแม่งนั่งเหลือ2 นิ้วแล้วหน้า
เออ
นะ มันเหลือ2 นิ้วหมด แล้วงานเนี้ยก็บอกให้เลยครับว่า ที่มาที่ไปของเงินน่ะมันมาได้โมโหเขาสืบไม่ยากหรอกเดี๋ยวท่านลองเต่าแล้วเขาสืบไม่ยากหรอกไอ้เรื่องนี้แม่งไม่ใช่เรื่องที่เขาเรียกว่ายากสำหรับรองเต่า
อืม
เดี๋ยวรองเต่าก็มาที่ไปที่เงินนะรู้นะบอกว่าไม่เกรงอิดนะอิดนะผมอยู่แล้ว แกเวลาแกจับแกเอาหมดนะ บอกเอาให้ถึงกึ๋นไปเลยเก่งนักเอาให้ถึงกึ๋นไปเลย
อืม
นะดีกว่าบอกว่าโธ่เขาว่ารอศาลตัดสินอยู่แล้วล่ะมึงไม่ต้องมาพูดหรอก
คือ
นะ แล้วมึงจะยังไงอ่ะเขานี่เขาก็พูดด้วยตามหลักความจริงมึงไม่ต้องมาบอกกูว่ารอศาลตัดสินก็มันยังไงมันก็ต้องโดนขึ้นศาลตัดสินอยู่แล้ว
ครับ เออ
นะมึงไม่ต้องมาพูดหรอกถ้าเป็นแหม บอกไอ้เหี้ยกูพูดเนี่ยกูก็ไม่ได้เป็นศาล ไอ้เหี้ย
เออ
แม่มึงไปเชียร์มันนู่นไป นะ
คือ
ไม้กูด่าทำเหี้ยอะไร
คดี พวกบุกรุกเนี่ยมันมีเยอะแยะเนี่ยเขาไอ้วังน้ำเขียวนี่ก็โดนไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยวังน้ำเขียวเนี่ย
อย่างนี้เขาเรียกไอ้ปาก
ไม่ใช่ว่าโดนที่เดียวนะวังน้ำเขียวก็โดนนะครับเขาค้อยังโดนเลยพี่ชัด
เขาเรียกว่าไอ้ เขาเรียกไอ้ปากพาจนไงแต่ละคนเขาก็บอกแล้ว บางคนก็เข้ามาส่วนใหญ่จบไม่สวยก็บอกเขาก็บอกแล้ว เห็นไหมคุณอะไรพีพีแล้วก็บอกพี่ชัดแม่นกว่าอ้าวก็แม่นไงฮะเราต้องมีข้อมูลมาบอกให้พ่อแม่พี่น้องให้รู้ว่าซี่นิคมมันเป็นแบบไหน
เออ ครับ
ผมนี่เตรียมตัวมานะผมบอกไม่ได้จะมาพูดลอยๆไม่ได้มันต้องมีข้อมูลว่านิคมสร้างตนเองเนี่ยมันคืออะไร
อืม
ชื่อเนี่ยมันบอกแล้วตามอะไร เขาก็บอกแล้วตามกฎหมายเห็นกันชัดๆบริเวณที่ดินของรัฐที่จัดตั้งตามพระราชกฤษฎีกาเพื่อให้พี่น้องประชาชนที่ขาดแคลนที่ดิน
ครับ อืม อืม
คนที่ขาดแคลนที่ดินไม่มีที่ทำกิน ใช่ไหมฮะให้มีที่ทำกินได้มีที่อยู่อาศัยและประกอบอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งโดยรัฐจะให้ความช่วยเหลือในการพัฒนาทั้งด้านสาธารณูปโภคพื้นฐานการพัฒนาอาชีพและการพัฒนาสังคมเพื่อให้ประชาชนในนิคมสร้างตนเองมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเขามาช่วยพี่น้องประชาชนที่ไม่มีที่ทำกินให้เข้ามาอยู่ในนิคมในละแวกของพื้นที่จังหวัดตำบลอำเภอนั้นหมู่บ้านนั้น
ครับ
แต่นี่
อืม
ดาบตำรวจยุทธพงศ์ เสือกเอาที่ดินไปสร้างรีสอร์ทต้องเรียกเขาเต็มที่หน่อยดาบตำรวจยุทธพงศ์ หรือจอนนี่มือปราบยุทธพล เห็นไหม ผมก็ไม่ได้หมิ่นใครผมก็พูดเรื่องจริงตามที่เกิด
ครับ
แต่คุณจะมาตีโพตีพายมาใหญ่โตโอ้โหด่าคนนู้นมึงอย่างนั้นมึงอย่างนี้มันไม่ใช่
อืม
คุณต้องรู้ว่าคุณทำผิดอะไร
อืม
ถ้าคุณไม่ผิดเขาจะมาทำไมอ่ะ
นิคม มันไม่ใช่โดนที่เดียวนะนิคมที่บอกว่าสีน้ำเงินก็โดนนี่ที่ปากช่องก็ยังโดนเลยเนี่ย
เอ้าก็โดนกันหมดนะ เดี๋ยวดูฮะที่เขาก็โดน
เออ
คุณไม่ต้องห่วงแล้วครับ
เออ
งานนี้ไม่มีมวยล้มต้มคนดูต้องเอาคืนนะมันที่อะไรที่ของการรถไฟที่หลวงฮะ
ครับ
คุณไม่ต้องมานี่ เวลายืนมา ห้อยเลย หัวใจ
<laughs> เออ
ขี้โกงไงเฮีย
ครับ
หัวใจ